ธรรมกถา ในอารัมภกถา หลวงปู่ได้ปรารภถึงที่มาที่ไป อันเป็นเรื่องราวแต่หนหลังของท่าน เพื่อให้ศิษย์รู้ว่าเส้นทางธรรมของท่านเป็นมาอย่างไร และเมื่อรู้ว่าศิษย์พร้อมแล้ว ที่จะดำเนินตามท่านไปบนหนทางจรของอริยวงศ์ ท่านจึงได้กล่าวธรรมกถาดังต่อไปนี้ กายคตาสติภาวนา จะพาดูเขาใหญ่ถ้ำสนุกทุกไม่มี คือกายคตาสติภาวนา ภาษาธรรมของหลวงปู่ช่างไพเราะ และทำให้เห็นภาพที่สุดแสนงดงาม เป็นเหมือนดังภาษาของพ่อแม่ที่กล่าวกับบุตรอันเป็นสุดที่รัก พ่อแม่ผู้รักบุตรประดุจดังดวงใจ ย่อมปรารถนาให้บุตรอันเป็นสุดที่รัก ได้พบได้เห็น ได้ครอบครองทรัพย์ที่มีค่า ความหมายในใจของพ่อแม่เป็นฉันใด ความหมายในใจของหลวงปู่ก็เป็นฉันนั้น ด้วยเมตตาธรรมอันประมาณมิได้ ทำให้หลวงปู่ปรารถนาให้ศิษย์ได้ประสบและได้ประจักษ์แจ้งธรรมอันเอก อันเลิศล้ำค่า จึงได้อาสาพาศิษย์ไปดู เขาใหญ่ถ้ำสนุกทุกไม่มี คือกายคตาสติภาวนา หลวงปู่เปรียบการเจริญกายคตาสติภาวนาว่าเป็นเหมือนการชมเขาใหญ่ถ้ำสนุก เขาใหญ่ที่ว่านั้นคือกายของเราเอง และภายในเขาใหญ่นั้นมีถ้ำสนุก คืออาณาจักรใจอันเป็นไปภายในกาย กายคตาสติเป็นชื่อเรียกอารมณ์กรรมฐาน ซึ่งเป็นหนึ่งในอารมณ์กรรมฐานสี่สิบ และเป็นอารมณ์กรรมฐานที่เป็นไปได้ทั้งในส่วนของสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน เช่นเดียวกับอานาปานสติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ในอารมณ์กรรมฐานสี่สิบ ทั้งกายคตาสติและอานาปานสติ ต่างมีกายเป็นอารมณ์ของจิต ต่างแต่เพียงว่า กายคตาสติคือจิตรู้กาย อันได้แก่ รูปกายเป็นอารมณ์ ขณะที่อานาปานสติคือจิตรู้กาย อันได้แก่ลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ ทั้งรูปกายและลมหายใจถือว่าเป็นเรื่องของกาย เมื่อฝึกฝนให้จิตรู้กายเป็นอารมณ์อย่างต่อเนื่อง ไม่แส่สายไปหาอารมณ์อื่นๆ จนเกิดจิตสงบนิ่ง ไม่ถูกรบกวนด้วยอารมณ์อื่นๆ นี่คือสมถกรรมฐาน แต่ถ้าฝึกฝนให้จิตรู้กายเป็นอารมณ์ จนเกิดญาณหยั่งรู้ความเป็นไปของรูปนามตามความเป็นจริง นี่คือวิปัสสนากรรมฐาน ในที่นี้หลวงปู่ใช้คำว่ากายคตาสติภาวนา โดยมีคำว่าภาวนา มาบวกต่อท้ายกายคตาสติ เพื่อสื่อความหมายให้รู้ว่าเป็นการฝึกฝนให้เกิดจิตรู้ในวงเล็บสติ อันเป็นไปในกาย กายคตาสติภาวนา ตามความหมายของหลวงปู่จึงเป็นวิปัสสนากรรมฐาน สติภาวนาเป็นการฝึกฝนให้จิตรู้แจ้งอารมณ์ ซึ่งต่างจากสมาธิภาวนา อันเป็นการฝึกฝนให้จิตสงบนิ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพียงอารมณ์เดียว โดยไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามารบกวน การปฏิบัติกรรมฐาน โดยใช้กายคตาสติภาวนาเป็นมรรคาของหลวงปู่นี้ เริ่มตั้งแต่พรรษาแรกของการบวช ทั้งนี้เพราะก่อนจะรับการอุปสมบทนั้น ท่านจะต้องรับตจะปัญจกะกรรมฐาน จากพระอุปัชฌาย์ตามประเพณีของการบวชเป็นพระภิกษุในสังคมไทย ตจะปัญจกะกรรมฐาน คือการปฏิบัติกรรมฐาน โดยให้พิจารณาเห็น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ของตนนั้นเป็นสิ่งปฏิกูล ทั้งนี้เพื่อเป็นอุบายธรรมในการออกมาเสียจากบ่วงแห่งกามคุณ จากการศึกษาชีวประวัติของหลวงปู่ ทำให้รู้ว่าท่านได้ใช้กายคตาสติภาวนานี้ ให้เป็นมรรคาสู่การรู้แจ้งธรรม นับตั้งแต่แรกเริ่มของการปฏิบัติกรรมฐาน กล่าวคือ ในเบื้องต้น ท่านได้เจริญกายคตาสติภาวนา ให้เกิดอสุภสัญญาและอนิจจสัญญา แล้วดำเนินไปจนถึงการมีเบญจขันธ์เป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน ดังที่ท่านได้กล่าวแสดงไว้ในลิขิตธรรมบทนี้ กายคตาสติภาวนาที่หลวงปู่เชิญชวนให้บุคคลผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ได้ปฏิบัติเพื่อเป็นทางออกของภัยจากสังสารวัฏนั้น คือการกลับมาสู่การรู้อยู่ ซึ่งความเป็นไปภายในกายตนเอง ไม่ส่งจิตไปคิดถึงโลกภายนอก แต่ให้จิตรู้อยู่ซึ่งโลกภายในตนเอง โลกภายนอกกว้างไกล ต้องใช้จิตคิดจึงจะรู้ได้ แต่โลกภายในต้องใช้จิตรับรู้ ในวงเล็บสติ โลกภายในนี้คือเบญจขันธ์ ที่หลวงปู่อุปมาว่าเป็นดั่งถ้ำสนุก ชะโงกดูถ้ำสนุกทุกไม่มีนี้แหละ คือการเจริญกายคตาสติภาวนา เมื่อได้บอกให้รู้ว่ากายคตาสติภาวนามีความหมายอุปมาเหมือนดั่งเที่ยวชมถ้ำแล้ว หลวงปู่จึงกล่าวต่อไปว่า ชมเล่นให้เย็นใจหายเดือดร้อน หนทางจรอริยวงศ์ จะไปหรือไม่ไปฉันไม่เกณฑ์ ใช่หลอกเล่นบอกความให้ตามจริง การชมถ้ำจะต้องเข้าไปภายในถ้ำ จึงจะสามารถรู้เห็นได้ว่าภูมิลักษณะและบรรยากาศภายในถ้ำเป็นเช่นไร หากยืนดูอยู่ภายนอกถ้ำโดยไม่ได้เข้าไปภายใน แม้จะมีผู้บรรยายบอกเล่าถึงภูมิลักษณะ และบรรยากาศภายในถ้ำด้วยถ้อยคำโวหารที่ดีสักเพียงใด ผู้ชมอยู่นอกถ้ำก็รู้ได้เพียงแค่คิดจินตนาการตามคำบอกเล่า ภูมิลักษณะและบรรยากาศภายในถ้ำที่รู้ตามคำบอกเล่าแล้วคิดตาม ก็เป็นเพียงแค่สุตมยปัญญา และจินตามยปัญญา คือปัญญาที่ได้มาจากการฟังและการคิดเท่านั้น หาใช่ปัญญาที่แท้ไม่ ผู้ที่ศึกษาเรื่องกายคตาสติภาวนา โดยการอ่านหนังสือ หรือฟังครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง ก็ไม่ต่างอะไรจากบุคคลผู้ยืนดูถ้ำอยู่ภายนอก และฟังคนอื่นบอกเล่าเรื่องราวภายในถ้ำ หลวงปู่ได้กล่าวคำเชิญชวนว่า ชมเล่นให้เย็นใจ เพื่อหมายถึงการเข้าไปภายในถ้ำคือเบญจขันธ์ บรรยากาศเย็นสบายภายในถ้ำ จะสัมผัสรู้ได้ก็ด้วยการเข้าไปภายในถ้ำฉันใด ความสงบเย็นอันเกิดขึ้นภายในใจ เมื่อเจริญกายคตาสติภาวนาก็เป็นฉันนั้น และท่านยังได้กล่าวยืนยันว่า นี่เป็นหนทางจรอริยวงศ์ กายคตาสติภาวนาไม่ใช่การอ่านและการคิดตามที่ผู้อื่นบอกเล่า แต่ต้องเจริญสติภาวนาให้รู้อยู่ซึ่งความเป็นไปแห่งเบญจขันธ์ อันเป็นแดนเกิดและที่ตั้งแห่งความหมายและคุณค่าต่างๆที่ถูกปรุงสร้างขึ้นมาภายในใจตนเอง ชมเล่นให้เย็นใจหายเดือดร้อน นี่คือความหมายของกายคตาสติภาวนา ที่หลวงปู่แสดงแก่ศิษย์พร้อมทั้งยืนยันว่านี่เป็นหนทางจรอริยวงศ์ พระอริยสงสาวกทุกท่าน ล้วนดำเนินไปบนหนทางนี้ และการดำเนินไปบนหนทางนี้ไม่สามารถบังคับกะเกณฑ์กันได้ แต่ละคนจะต้องดำเนินไปบนหนทางนี้ตามพละกำลังแห่งตนเท่านั้น นี้เป็นความจริงที่บอกให้รู้